คุณผู้ชมครับ นี่คือ MG 360M รถ mini MPV ขนาด 7 ที่นั่งที่ทาง MG จะเอาเข้าไปท้าชนกับ Suzuki Ertiga ในประเทศอินเดียนะครับ ไม่ใช่ในประเทศไทยของเรา ในงาน Auto Expo เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในประเทศอินเดียทางค่าย MG ได้มีการเปิดตัวรถยนต์ใหม่ไปหลายรุ่นเลยนะครับ ที่จะนำเข้าไปทำตลาด แล้วก็ MG 360M mini MPV ตัวนี้ก็เป็นรถยนต์ที่ทางสื่อมวลชนอินเดียให้ความสนใจกันมากเลยทีเดียว ต่อไปนี้คือรายละเอียด 5 เรื่องที่น่ารู้ของ MG 360M ไปชมกันเลยครับ 1. MG 360M จะใช้พื้นฐานเดียวกันกับโบจุน 360 ซึ่งเป็นรถที่อยู่ในเครือ SAIC เหมือนกันนะครับ จึงไม่น่าจะเป็นปัญหาในการหยิบยืมมาใช้งาน 2. ตัวรถยาวกว่า Suzuki Ertiga ตัวนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเจ้า MG 360M เนี่ยมากับมิติตัวรถยาว 4,615 มิลลิเมตร กว้าง 1,735 มิลลิเมตร สูง 1,660 มิลลิเมตร แล้วก็ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,750 มิลลิเมตร ซึ่งเมื่อนำไปเทียบกับทาง Suzuki Ertiga แล้วจะพบว่า MG 360M จะมีความยาวที่มากกว่าเจ้า Suzuki Ertiga ถึง 220 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ ระยะฐานล้อก็ยาวกว่ากัน 10 มิลลิเมตร ความกว้างจะเท่ากันทั้ง 2 ตัว แล้วก็ความสูงนี้ Ertiga จะสูงกว่าอยู่ 30 มิลลิเมตรครับ 3. ภายในภายนอก ที่นั่งของ MG 360M จะจัดมาเป็นแบบ2บวก2บวก2นะครับ 6 ที่นั่ง โดยที่เบาะแถว 2 จะเป็นที่นั่งแบบ captain seat มาให้นะครับ หลังคาซันรูฟไฟฟ้า มีมาตรวัดแบบดิจิตอล หน้าจอเครื่องเสียงขนาด 8 นิ้วเป็นระบบสัมผัสนะครับ แล้วก็มีระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control มาให้ ระบบวัดแรงดันลมยาง ดิสเบรก4ล้อ 4. ขุมพลัง MG 360M จะมากับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 105 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 135 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ซึ่งถ้าเราดูที่เครื่องยนต์ก็จะพบว่าพอๆกันกับเจ้า Ertiga แล้วก็ Xpander ที่ขายอยู่ในบ้านเรานะครับ แต่ว่าแตกต่างกันที่ MG 360M ตัวนี้จะมากับเกียร์ CVT แต่ทั้ง Ertiga แล้วก็ Mitsubishi Xpander ใช้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 4 จังหวะนั่นเอง 5. ราคาจำหน่ายในประเทศอินเดีย คาดว่าจะมีการเปิดตัวแล้วก็จำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศอินเดียกันเร็วๆนี้นะครับ โดยจะชนกับเจ้า Suzuki Ertiga ซึ่งเป็น mini MPV ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศอินเดีย แล้วก็ที่อินเดียจะเรียกกันในชื่อ Maruti Ertiga นะครับ ตามชื่อของผู้จัดจำหน่าย ราคาก็น่าจะไม่สามารถหนีจากคู่แข่งได้มากนักนะครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์ของสื่อในประเทศอินเดีย เพราะว่าเขาคาดกันว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยน่าจะอยู่ที่มาสัก 750,000 รูปีประมาณนั้นนะครับ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่าบาทนั่นเองครับ นี่เป็นราคาในอินเดียนะครับ ไม่ใช่ราคาที่มาขายในบ้านเรา คุณผู้ชมอยากให้เจ้า MG 360M ตัวนี้เข้ามาทำตลาดในบ้านเราบ้างหรือไม่ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีการเอาเข้ามาทำตลาดมาขายในบ้านเราจริงๆเนี่ยตลาด mini MPV ก็น่าจะเดือดปุดๆ ไม่แพ้ตลาด SUV ที่เป็นอยู่ตอนนี้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ